สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงหน่วยที่เจ็ดแห่งสิบสามหน่วยพิทักษ์กันครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราก็ไปชมกันเลยครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่บทบาทของหน่วยนี้กันก่อนนะครับ หน่วยที่เจ็ดนั้นมีหน้าที่หลักในการดูแลและคุ้มกันเหตุร้ายภายใน โดยคนในหน่วยนี้นั้นมีความเชื่อมั่นในเกียรติของตัวเองมาก ถึงขนาดที่พวกเขายอมสละดาบ หรือแม้แต่จะทิ้งชีวิตของตนเองในการต่อสู้เพื่อที่จะปฏิบัติตามหน้าที่ของตนให้สำเร็จเลยล่ะครับ โดยหัวหน้าหน่วยคนแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกัน นั่นคือไอกาวะเลิฟนั่นเองครับ เลิฟนั้นเป็นยมทูตรูปร่างสูงใหญ่ มีดวงตาสีน้ำตาลและทำผมทรงแอฟโฟรแหลมสีดำ เขานั้นจะใส่ชุดจ็อกกิ้งสีเขียวและสวมแว่นกันแดดตลอดเวลา ส่วนตอนที่เขาเป็นหัวหน้าหน่วยเมื่อ หนึ่งร้อยสิบ ปีก่อนนั้น ผมของเขาเป็นแบบทรงแอฟโฟรแบบคลาสสิก สวมเครื่องยมทูตแบบมาตรฐาน พร้อมสวมทับด้วยเสื้อคลุมของหัวหน้าหน่วยยมทูตแขนกุด และใส่แว่นกันแดดเลนส์สีดำครับ เลิฟนั้นเป็นคนสบายๆและเข้ากับคนง่าย เขามักจะอ่านโชเนนจัมหรือการ์ตูนอีโรติกของริสในเวลาว่าง อีกทั้งเขานั้นมักจะพูดหรือทำท่าทางของตัวการ์ตูนในหนังสือที่เขาอ่านออกมาเลียนแบบอยู่บ่อยๆ แต่ก็เช่นเดียวกับยมทูตส่วนใหญ่ ท่าทีของเขานั้นจะเปลี่ยนไปทันทีเมื่อมีการต่อสู้ครับ ส่วนในตอนที่เขาเป็นหัวหน้าหน่วยนั้น เลิฟนั้นมีทั้งความน่าเคารพและยังเป็นยมทูตคนหนึ่งที่รักความสงบอีกด้วย และในฐานะอดีตหัวหน้าหน่วยนั้น เลิฟค่อนข้างมีความชำนาญในการใช้ดาบพอสมควรเลยครับ ดูได้จากตอนที่เขาเผชิญหน้ากับเคนเซในร่างฮอนโล เขานั้นได้เข้าทำการต่อสู้ตัวต่อตัวกับเคนเซ โดยที่เขานั้นไม่ปลดปล่อยดาบของเขาเลยครับ ส่วนในด้านพลังวิญญาณนั้น เลิฟมีพลังวิญญาณสองประเภทด้วยกัน ทั้งพลังวิญญาณดั้งเดิมของยมทูตที่มีมาแต่แรกเริ่ม และพลังของฮอนโลที่มาจากเหตุการณ์การทดลองของพวกไอเซนในตอนนั้นครับ เรามาเริ่มกันที่ในด้านพลังของยมทูตกันก่อนนะครับ เลิฟนั้นมีดาบฟันวิญญาณที่มีลักษณะดาบเป็นดาบคาตานะธรรมดาที่มีด้ามจับสีขาวและกระบังดาบเป็นรูปหัวใจ ในตอนที่เขาเป็นยมทูตเขานั้นสวมฝักดาบของเขาไว้บริเวณเอว ส่วนในตอนที่เขาเป็นไวเซิร์กนั้น เขาจะสะพายดาบไว้บริเวณหลังของเขานั่นเองครับ ส่วนชื่อของดาบฟันวิญญาณของเขานั้นมีชื่อว่าเทนโงมารุ โดยมีคำปลดปล่อยคือจงทุบให้แหลกเทนโงมารุ โดยเทนโงมารุนั้นจะกลายเป็นคานาโบะสีดำขนาดใหญ่ ซึ่งสูงใหญ่มากกว่าเลิฟเองถึงสองเท่า มันนั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยใบมีดที่ยื่นออกมาในลักษณะที่คล้ายกับต้นกระบองเพชร และตัวด้ามจับนั้นก็จะมีพื้นที่ให้เลิฟหยิบจับได้มากขึ้น ทั้งเทนโงมารุนั้นยังทรงพลังมาก ดูได้จากตอนที่มันนั้นสามารถปัดเป่าเซโร่ของสตาร์กได้อย่างง่ายดายครับ ส่วนบังไคของเขานั้นยังไม่มีการเปิดเผยออกมาครับ
Tengumaru!
ถัดมานะครับ นั่นก็คือพลังฮอลโลนั่นเองครับ โดยพลังของฮอลโลของเขานั้นจะปรากฏออกมาในรูปแบบของหน้ากาก โดยหน้ากากฮอลโลของเขานั้นจะมีรูปแบบคล้ายโอนิแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น โดยเมื่อเขาที่สวมหน้ากากนั้น พลังของฮอลโลจะเสริมพลังยมทูตดั้งเดิมของเขา ซึ่งมันจะทำให้เขามีความแข็งแกร่งและความทนทานเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยดูจากตอนที่เขาสามารถฉีกเมนอสให้ขาดครึ่งได้ด้วยมือเปล่านั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นยมทูตอีกหนึ่งคนที่ทรงพลังเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ คนถัดมานะครับ นั่นคือโคมามุระซาจินนั่นเองครับ โคมามุระนั้นเป็นหมาป่าที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แม้ว่าเขานั้นมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสุนัขก็ตามครับ ในช่วงแรกนั้นโคมามุระนั้นรู้สึกประหม่าในรูปลักษณ์ของตัวเองมาก เขาจึงสวมถุงมือที่มีสายรัดและหมวกโคมุโซเพื่อปกปิดร่างกายทั้งหมดของเขา ภายหลังเขาก็ได้มีความมั่นใจมากขึ้น หลังจากในช่วงของการที่โทเซนเพื่อนสนิทของเขานั้นหักหลังต่อโซโซไซตี้ เขานั้นสูงที่สุดใน สิบสาม หน่วยพิทักษ์ ขนของเขามีสีน้ำตาลอ่อนซึ่งเป็นสีเดียวกับถุงมือของเขา นอกจากนี้เขายังสวมเสื้อฮู้ดคลุมไหล่และสวมรองเท้าหุ้มข้อขนาดใหญ่แถมรองเท้าแตะ ในระหว่างการต่อสู้ในเมืองคาราคุระปลอม เขานั้นได้สวมชุดยมทูตธรรมดา แต่ยังมีอุปกรณ์คล้ายเกราะติดอยู่บริเวณต่างๆของร่างกายของเขา และเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรเพื่อปกคลุมใบหน้าอีกเลยครับ ซึ่งภายหลังในภาคของควินซี่ เขานั้นได้ใส่ชุดที่มีรายละเอียดเพิ่มมากกว่าเก่า และในศึกสุดท้ายกับควินซี่เมื่อเขาใช้เทคนิคพิเศษของเขาทำให้รูปร่างและหน้าตาของเขาจะมีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้น แต่ยังคงมีหูหมาป่าและขนบางส่วนที่แขนอยู่ครับ ในด้านดาบฟันวิญญาณของเขานั้นมีชื่อว่าเทนเคนนั่นเองครับ โดยมีคำปลดปล่อยว่าจงกู่ร้องเทนเคนโดยดาบของเขานั้นจะไม่มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปจากเดิม แต่ความสามารถพิเศษของชิไคของเขานั้นเทนเคนจะสร้างส่วนต่างๆออกมา ตัวอย่างเช่นถ้าโคมามูระแกว่งดาบ แขนที่ขนาดมหึมาที่กวัดแกว่งดาบจะปรากฏขึ้นและเลียนแบบการเคลื่อนไหว ชิ้นส่วนขนาดมหึมาของร่างกายที่ปรากฏออกมานั้น แม้จะมีพละกำลังและพลังโจมตีที่น้อยกว่าบังไค แต่ก็ยังนับได้ว่าเป็นการโจมตีที่ทรงพลังเป็นอย่างมากเลยครับ ส่วนบังไคของเขานั้นมีชื่อว่าโคคุโจเทนเคนเมียวโอ โดยจะปรากฏเป็นเทพเมียวโอขนาดใหญ่สวมชุดเกราะทั้งร่าง มันถือดาบที่เป็นแบบเดียวกับของโคมามูระ แต่มีใบมีดที่แตกต่างกันและมีเชือกห้อยลงมาจากด้าม ส่วนโคมามูระนั้นยังคงมีดาบอยู่ในรูปแบบเดิม และทำหน้าที่ในการกวัดแกว่งดาบเพื่อควบคุมบังไคของเขาครับ โดยบังไคนี้นั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ขณะที่สามารถรับการโจมตีด้วยเซโร่ของอารันคาในระยะเผาขนโดยที่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยละครับ
九条天元。
โดยนอกจากบังไคในรูปแบบนี้แล้ว โคมามุระยังมีบังไคในอีกรูปแบบหนึ่งในตอนที่เขากลายร่างเป็นมนุษย์ครับ โดยมันนั้นจะมีชื่อว่าโคคุโจเทนเคนเมียวโอ ดันไกโจเอะ ปรากฏเป็นเทพเมียวโอขนาดใหญ่เช่นเดิม เพียงแต่เทพเมียวโอนั้นจะถอดชุดเกราะออก และเหลือเพียงเชือกอยู่บริเวณตัว พลังของบังไคในร่างนี้ทรงพลังเป็นอย่างมาก นั่นเพราะว่าใช้เทคนิคการเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ของโคมามุระ จะเปลี่ยนให้โคมามุระนั้นเป็นอมตะ ดังนั้นการโจมตีทางกายภาพที่เกิดขึ้นกับเมียวโอ แม้จะถูกถ่ายโอนไปยังโคมามุระก็ไม่ได้มีผลต่อโคมามุระแม้แต่น้อยครับ แต่หลังจากที่เอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาได้แล้วนั้น เทคนิคนี้ก็ไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป โคมามุระได้สูญเสียพลังของยมทูตไปและกลายเป็นเพียงหมาป่าธรรมดาเท่านั้นครับ ดังนั้นตำแหน่งหัวหน้าหน่วยก็ได้ว่างลง และคนที่ขึ้นมาแทนเขาก็คืออิบะเทสึซาเอมอนนั่นเองครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อิบะนั้นเดิมทีแล้วเขาเป็นรองหัวหน้าของหน่วยนี้มาก่อน แต่ในภายหลังเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยครับ อิบะนั้นมีลักษณะของทรงผมที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก สวมแว่นสีดำ ทั้งนี้เขายังชอบสูบบุหรี่และยังพกดาบของเขาไว้บริเวณผ้าที่ท้องของเขาด้วย เขานั้นมีรอยสักขนาดใหญ่รูปโชฟุกุบริเวณหลังของเขา โดยรวมโดยรวมแล้วเขานั้นมีลักษณะคล้ายกับยากุซ่าของญี่ปุ่นมากเลยครับ อิบะนั้นหลงไหลในการต่อสู้เป็นอย่างมาก ซึ่งสิ่งนั้นก็มาจากว่าเขานั้นเคยเป็นยมทูตของหน่วยที่สิบมาก่อนนั่นเองครับ แต่เขานั้นก็มีความจงรักภักดีที่มากกว่าความกระหายในการต่อสู้ของเขา ในตอนที่เขาเป็นรองหัวหน้าหน่วยนั้นอิบะภักดีต่อหัวหน้าหน่วยของเขาและแคร์ความรู้สึกของหัวหน้าเป็นอย่างมาก ดังเช่นตอนที่โทเซนทรยศต่อโซโซไซตี้ อิบะนั้นได้เว้นช่องว่างให้หัวหน้าของเขาครุ่นคิด โดยที่เขานั้นได้ไปประมือกับกับอิคาคุเพื่อเป็นการฆ่าเวลา ในการประมือครั้งนั้นอิคาคุได้ถึงขั้นออกปากชมเลยว่าอิบะนั้นมีความเก่งกาจเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยละครับ ส่วนบังไคและชิไคของเขานั้นไม่มีชื่อปรากฏครับ เรารู้เพียงแค่ว่าดาบในร่างชิไคของเขานั้นจะมีลักษณะที่ใหญ่ขึ้นเป็นอย่างมาก และมีใบมีดเล็กๆยื่นออกมาตรงบริเวณเกือบถึงปลายดาบครับ
Fine. Rock, paper, scissors! And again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 !
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ